สวัสดีครับผมซินแสหลี่หมงนะครับหรือว่าอาจารย์หลี่หมงก็ได้นะครับผมนะคนไหนเข้ามาแล้วนะครับก็พิมพ์ทักทายกันหน่อยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายภาพรวมก่อนนะครับแล้วคนไหนต้องการอยากจะถามใน นี้นะครับผมก็คือในไลฟ์สดเนี่ยนะฮะก็ เดี๋ยวค่อยพิมพ์ราศีกันเข้ามานะครับให้คนละหนึ่งคำถามนะครับแต่ถ้าคนไหนต้องการเช็คดวงหรือดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ ทักมานะครับผมทักมาได้นะครับที่ในไลน์ก็ได้นะครับผมจะแบ่งเป็นทั้งหมดนะครับผมฟังดีๆนะครับสามกลุ่มนะครับสามกลุ่มนะครับในหนึ่งกลุ่ม นะฮะ ทั้งหมดสิบสองราศีนะครับผมในหนึ่งกลุ่ม จะมีสี่ราศีนะครับผมกลุ่มแรกนะครับกลุ่มแรกนะฮะก็จะมีกลุ่ม แรกนะครับก็จะมีทั้งหมดสี่ราศีนะครับผมที่ผมจะทำนายก่อนนะครับเป็นภาพรวมก่อนนะครับผมวันนี้ก็เป็นช่วงของกำลังเข้าสู่ปลายเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับผม ใครราศีอะไรกันบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาก่อนนะครับอันนี้ขอเป็นพยากรณ์ภาพรวมก่อนนะครับก่อนที่จะอ่าจะมีให้ถามคนละหนึ่งคำถามประมาณสักห้าท่านนะครับให้ทั้งหมดห้าท่าน นะครับผมแต่ถ้าคนไหนต้องการเช็คเป็นการส่วนตัวก็ inbox มาได้นะครับหรือไม่ก็ add ไลน์มาได้นะครับผมก็คือราศีกลุ่มแรกนะครับก็จะมีราศีพฤษภนะครับผมราศีกันราศีพิจิกและราศีกุมนะครับผมทวนให้อีกทีนึงนะครับผมก็คือกลุ่มแรกที่ผมจะทำนายนะครับก็คือราศีพฤษภนะครับผมราศีกัน ราศีพิจิกและราศีกุมนะครับผมนะคนไหนเข้ามาแล้วพิมพ์มาบอกหน่อยนะครับพิมพ์มานิดนึงพิมพ์มานิดนึงนะครับเอาละกลุ่มแรกนะครับก็คือมีราศีพฤษภราศีกันราศีพิจิกและราศีกุมนะครับจะโดดเด่นด้านของอะไรในช่วงของ อ่าตั้งแต่วันนี้นะครับจนเป็นปลายเดือนนี้นะครับผมก็คือเป็นช่วงของเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับ ก็คือช่วงนี้นะฮะ ช่วงนี้นะครับผม การเงิน ที่มีปัญหาอยู่หรือคนไหน มีปัญหาทางการเงินอยู่ทั้งหมดสี่ราศีที่ผมพูดไปนะครับผมการเงินจะคล่องตัวมากขึ้นแต่แนะนำนะครับผมแนะนำนะ ให้ไป ทำทานกับสัตว์นกอะไรอย่างเงี้ยให้อาหารนกอะไรอย่างนี้ก็จะดีนะครับผมกลุ่มนี้จะโดดเด่นในเรื่องของการเงินนั่นเองนะครับผมการเงินนะครับก็คือมีราศีพฤษภราศีกันราศีพิจิกและราศีกุมนะครับผมในกลุ่มนี้นะครับผมคนไหนอยู่ในราศีอะไรก็พิมพ์มันเข้ามานะครับผมได้ผมจะไอ้นี่ให้นะครับเสริมให้หน่อยเสริมให้หน่อยสำหรับคนกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้ต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสุขภาพนะครับอ๋อของคุณ ราศี กันนะราศีกันต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสุขภาพต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะช่วงนี้นะครับผมก็คือในกลุ่มเนี้ยก็คือมีราศีพฤษภราศีกันราศีพิจิกและราศีกุมนะครับแต่โดดเด่นในเรื่องของการเงินปัญหาการเงินที่มีอยู่จะคล่องตัวมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่โดดเด่นที่สุดนะครับในกลุ่มนี้ก็คือราศีกุมนั่นเองนะครับผมราศีกุมนะครับคนไหนราศีอะไรก็พิมพ์กันเข้ามาได้นะครับผมราศีอะไรก็พิมพ์กันเข้ามาได้นะฮะเดี๋ยวคนไหนรอจน พยากรณ์ครบทุก ราศีแล้วนะครับผมก็คือภาพรวมหมดแล้วเดี๋ยวจะให้ถามคนละหนึ่งคำถามนะครับแต่ถ้าคนไหนต้องการเจาะลึกนะครับผมก็มาเช็คดวงส่วนตัวได้นะครับค่าครูก็อยู่ที่สามศูนย์ศูนย์นะครับสามศูนย์ศูนย์นะครับผมนะหรือไม่ก็กดติดตามผมไว้ก่อนนะครับคนไหนที่เป็นคนใหม่ก็ติดตามผมไว้ก่อนนะครับ นะฮะเข้าสู่กลุ่มที่สองแล้วคนไหนตามไม่ทันจริงฟังย้อนหลังได้นะครับฟังย้อนหลังได้เข้าสู่กลุ่มที่สองแล้วนะครับผมจะมีทั้งหมดสี่ราศี นะครับผมตั้งแต่ช่วง ประมาณวันที่ยี่สิบกว่าเนี้ยของมิถุนายนนี้จนไปถึงปลายปลายเดือนจนถึงต้นเดือนหน้าเลยนะครับผมจนถึงเดือนกรกฎาคมเลยโดยประมาณนะครับโดยประมาณคุณราศีอะไรกันบ้างก็ พิมพ์กันเข้ามาหน่อยนะฮะเข้าสู่กลุ่มที่สองแล้วกลุ่มที่สองก็คือมีราศีมังกร ราศีสิงห์ราศีธนูและราศีมีนนะครับผมผมจะทวนให้ทีนึงราศีมังกรราศีสิงห์ราศีธนูและราศีมีนนะครับนะคนไหนเข้ามาแล้วพิมพ์มาทักทายหน่อยนะครับนะกลุ่มนี้จะโดดเด่น เรื่องของอะไรนะจะโดดเด่นในเรื่องของอะไรโอ้ จะเป็นลักษณะทุกขราชนะฮะ ทุกขราชนะฮะหรือเช่นของหายอาจจะได้กลับคืนหรือจะได้ของใหม่ที่ดีกว่าเดิมเช่นโทรศัพท์เสียอาจจะได้โทรศัพท์ใหม่ นะครับผมหรือคนที่ไม่ได้เจอกันตั้งนานมีเกณฑ์จะได้เจอกันและเขาอาจจะให้โชคกับคุณหรือจะมีโชคกับการเดินทางไกลให้ทำบุญต่างถิ่นต่างแดนในกลุ่มนี้นะครับผมผมจะทวนให้ทีหนึ่งกลุ่มนี้ก็คือมีราศีมังกรราศีสิงห์ราศีธนูและราศีมีนนะครับจะโดดเด่นในเรื่องของทุกขราชจะมีโชคการเดินทางหรือจะได้โชคกับคนที่ไม่ได้เจอตั้งนานแล้ว นะครับผมจะเสริมให้ อีกหนึ่งเรื่องนะครับผมโอ้ช่วงนี้ต้องประหยัดหน่อยและจะดีอย่าติดประมาทหรือให้ใครยืมตังค์จะดีกว่านะครับผมช่วงนี้นะครับตั้งแต่ช่วงเนี้ยจนถึง เดือนหน้านะครับผมในกลุ่มนี้แต่โดดเด่นนะฮะโดดเด่นที่สุดในกลุ่มนี้นะครับจะมีสี่ ราศีใช่ไหมฮะก็คือมีราศี มังกรราศีสิงห์ราศีธนูและราศีมีนแต่โดดเด่นที่สุดก็คือราศี มังกรนั่นเองนะครับนะฮะคนไหนเข้ามาแล้วก็พิมพ์ทักทายผมหน่อยนะฮะพิมพ์มาได้เลยว่าราศีอะไรกันบ้างถ้าคนไหนตามไม่ทันจริงฟังย้อนหลังได้นะครับผมฟังย้อนหลังได้ นะฮะก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับผ่านเรื่องที่มันไม่ดีให้เป็นแต่เรื่องดีๆนะครับผมนะฮะ เอาละเข้าสู่กลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับหลังจากกลุ่มนี้ไปผมจะให้ ถามคนละหนึ่งคำถามนะ นะครับ อรสานะครับผมราศีเมถุนนะครับเดี๋ยวรอกลุ่มนี้เดี๋ยวรอหน่อยนะฮะกำลังจะไอ้นี่แล้วนะเดี๋ยวกำลังจะพยากรณ์แล้วล่ะกลุ่มสุดท้ายนะครับหลังจากพยากรณ์ครบทุกราศีแล้วเดี๋ยวจะให้ถามคนละหนึ่งคำถาม นะฮะจะให้ถามคนละหนึ่งคำถาม นะฮะ เข้าสู่กลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับกลุ่มสุดท้ายคือมีราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกรกฎและก็ราศีเมษนะครับฟังอีกทีหนึ่งนะครับกลุ่มสุดท้ายแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะให้ถามคนละหนึ่งคำถามได้แค่ห้าท่านนะครับในไลฟ์สดนี้และถ้าคนไหนต้องการเจาะลึกนะครับเช็คดวงส่วนตัวก็ทักมาหาผมได้นะครับผมก็จะดูแบบวันเดือนปีเกิดลายมือโงเ่เฮงนะครับแล้วก็อาจจะแถมฮวงจุ้ยให้บ้างเล็กน้อยนะครับก็คือทั้งหมดเนี่ยสามร้อยนะฮะแล้วก็คุยได้ยาวๆนะครับคุยได้ยาวๆเลยนะฮะให้คนละหนึ่งชั่วโมงนะครับถ้ามาเช็คดวงส่วนตัวนะครับนะฮะ ก็ inbox มาได้นะครับผม นะฮะ ก็มีราศีเมษนะไอ้ราศีเมษนะครับราศีเมถุนราศีตุลและราศีกรกฎนะครับในกลุ่มสุดท้ายนี้จะโดดเด่นอะไรโอ้ จะมีโชคเรื่องของเสน่หาจาก ผู้ร่วมงานเจ้านายคุณช่วงนี้คุณต้อง วาทศิลป์ดีพูดจาให้เพราะนะครับแต่อย่าเป็นคนที่โลเล นะครับคือคือตรงนี้คุณจะเป็นคนเสน่ห์แรงกับคำพูดนะครับนะฮะ นะครับ นะฮะคนไหนราศีอะไรพิมพ์มาได้นะครับแล้วก็ฟังดูย้อนหลังได้นะครับราศีธนูเนี่ยผมทำนายภาพรวมไปแล้วนะครับแต่ฟังดูย้อนหลังได้นะครับนะฮะ นะฮะ ดูย้อนหลังได้นะครับกลุ่มสุดท้ายราศีเมถุนราศีตุลราศีกรกฎและราศีเมษนะครับจะโดดเด่นในเรื่องของเสน่หาจะมีโชคกับเพื่อนร่วมงานจะมีโชคกับผู้ใหญ่ที่เรานับหน้าถือตานะครับหรือว่าเรา มีถ้าเรายิ่งเป็นคนมีความกตัญญูคุณจะได้โชคจากผู้ใหญ่ผู้ร่วมงานนั่นเองหรือจะได้ของชำร่วยหรือได้ของอะไรสักอย่างเล็กๆน้อยๆหรือจะได้ ปรับฐานเงินเดือนก็ได้นะครับในกลุ่มนี้แต่ถ้าโดดเด่นที่สุดก็คือราศีกรกฎนั่นเองนะครับในกลุ่มสุดท้ายนะฮะในกลุ่มสุดท้าย นะครับ นะฮะผมจะทวนให้อีกทีนึงกลุ่มสุดท้ายเนี่ยก็คือคุณจะมีเรื่องของเสน่หากับสิ่งแวดล้อมเพื่อนร่วมงานเจ้านายคุณหรือผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณก็ได้นะครับจะได้รับการเมตตาขอให้พูดจาให้เพราะพูดจาให้ดีเข้าไว้คุณจะได้รับการช่วยเหลือได้รับการ support นั่นเองแต่โดดเด่นที่สุดก็คือราศีกรกฎนะครับผม นะฮะราศีกรกฎนั่นเองนะครับนะฮะ ก็ผมก็พยากรณ์ครบทุก กลุ่มครบทุกราศีแล้วใครจะถามอะไรพิมพ์มาได้คนละหนึ่งคำถามนะครับให้ประมาณห้าท่าน ห้าท่านนะครับห้าท่านนะฮะถ้า หลังจากห้าท่านไปแล้วก็รอไว้ครั้งหน้านะครับว่าผมจะ ไหลทีเมื่อไหร่นะครับผมนะก็ถามมาได้เลยนะครับถามมาได้นะครับถามมาได้เลยตอนนี้ว่าคุณราศีเป็นพิมพ์ว่าราศีอะไรก่อนนะครับแล้วผมจะ ทำนายให้นะฮะพิมพ์มาได้เลยนะครับตอนนี้พิมพ์มาได้เลย นะฮะ นะครับคนไหนราศีอะไรพิมพ์มาได้เลยนะครับถามมาได้เลย นะครับถามมาได้เลยคนละหนึ่งคำถามตอนนี้นะครับผมให้สิทธิ์อยู่นะครับพิมพ์มาได้เลยตั้งคำถามมาได้เลยนะครับว่าคุณจะถามอะไร นะฮะถามอะไร นะฮะผมให้เวลานะครับให้เวลาพิมพ์มาได้เลยนะครับตอนนี้พิมพ์มาได้เลย นะฮะพิมพ์มาได้เลยนะครับ นะฮะ ตั้งถามมาได้เลยนะครับว่าคุณจะถามเรื่องการเงิน ความรักสุขภาพนะครับแต่ผมจะตอบให้หนึ่งเรื่อง นะฮะตอบให้หนึ่งเรื่อง นะครับผม พิมพ์พิมพ์มาได้นะครับพิมพ์มาได้นะครับพิมพ์มาได้เลย นะฮะ ถ้าราศีเมถุนล่ะคะราศีเมถุนที่เมื่อกี้บอกไปอาจจะคุณจะมีเรื่องของวาทศิลป์ดีนะครับในคำพูดและช่วงนี้คุณทำดีคุณจะได้ดีนะคุณจะได้ดีถ้าราศีเมถุน นะครับผมราศีเมถุนนะครับถามมาได้นะครับพิมพ์มาได้เลยพิมพ์มาได้เลยคนที่เข้ามาเนี่ยพิมพ์มาได้เลยคุณจะถามอะไร นะฮะพิมพ์มาได้เลย นะครับ นะฮะ และผมอาจจะแถมให้ นะครับผมถ้าเป็นราศีมังกรกับราศีสิงห์เนี่ยช่วงนี้คุณจะมีดาวแคล้วคลาด นะฮะจะมีดาวแคล้วคลาดนะครับราศีสิงห์และราศีมังกร นะครับ นะฮะ ผมให้เวลาอีกสักหน่อยนะครับถ้าคนไหนไม่ได้ถามอะไรเดี๋ยวสักระยะหนึ่งผมอาจจะ จบไลฟ์นะฮะอาจจะจบไลฟ์นะครับธนูครับ พยากรณ์เรื่องการเงินได้เลยราศีธนูนะ ราศีธนู โอ้คุณจะได้ เรื่องของแม่คุณให้โชคหรือผู้หญิงที่เป็นผู้หญิง ที่เป็นหัวหน้าคุณน่ะการงานการงานคุณน่ะถ้าคุณมีหัวหน้าเป็นผู้หญิงคุณจะได้รับการอุปถัมภ์นะ นะครับที่ถามว่า เอ่อราศีธนู นะครับอยากรู้เรื่องการงานนะครับคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หญิง นะครับผม นะฮะถ้าหัวหน้าคุณเป็นผู้หญิงนะฮะ นะครับคนไหนจะถามอะไรพิมพ์มาได้นะครับพิมพ์มาได้เลยนะครับพิมพ์มาได้เลย นะฮะแต่ถ้าคนไหนไม่มีอะไรถามแล้วเดี๋ยวสักระยะหนึ่งนะครับ พิมพ์มาได้นะครับว่าจะถามอะไรพิมพ์มาเลยนะครับว่าราศีอะไรแล้วก็ตั้งคำถามมาเลยนะครับว่าคุณจะถามอะไรผมผมให้คนละคำถาม นะฮะ นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอให้ทุกคนโชคดี นะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม ถามมาได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็ อีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวผมก็จะจบไลฟ์นะครับแล้วถ้าเกิดคนไหนต้องการเช็คเป็นการส่วนตัวก็ inbox มาได้ นะครับผม นะฮะ นะครับถ้ายังไงก็ เอาเป็นว่า นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับในวันนี้และวันต่อๆไปนะครับมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วไว้โอกาสหน้า ค่อยเจอกันใหม่แล้วก็ติดตามผลงานผมอยู่เรื่อยๆแล้วกันนะครับถ้ายังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุขกันนะครับครับสวัสดีครับผม